เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมเมื่อกี้นี้ตั้งเห็นแล้วล่ะตั้งแต่แรกนะครับแต่ยังไม่ได้เอามาใช้นะครับผม Shiba inu นะครับผมมีการปรับเปลี่ยน Doggy Dao นะครับผมผมว่า Doggy Dao ของ Shiba inu ทำทำได้ flow ทำได้แบบเรียบเนียนกว่าฟอกกี้นิดหน่อยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ดีครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะอย่างแรกคือคุณสามารถเข้าไปอยู่ใน pair อ่า walking ได้ครับ เดี๋ยวนะฮะ pair voting นะครับผมของ Doggy Dao นะ คุณสามารถเข้าไปได้นะครับผมจบอีกใน หก วันนะครับ คือถ้าคุณมีเหรียญ bone นะครับ คุณก็สามารถที่จะเอามาตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อเก็บไว้หน่อยนะครับผมเพราะว่าจะได้เอามาทำให้ดูนะครับ เพราะบางทีแบบไม่ได้ทำให้ดูก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพนะครับผม คร่าวๆนะครับ คุณล็อกไว้นะคุณจะได้เหรียญ T-Bone มาแล้วคุณจะมาโหวตตรงนี้ได้นะครับ เมื่อคุณกดไปปุ๊บก็กดโหวตปกติทั่วไปฮะแค่นั้นนะครับผมจบแล้วครับ แล้วก็เขาจะ list ห้าสิบ เหรียญรายชื่อนี้ออกมานะครับผม อย่างหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้คือมันเป็นเฟสแรกนะครับ มันอาจจะติดขัดบ้างนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่า top ห้าสิบ นะครับผมก็จะได้รับเลือกมานะครับ ส่วนรูปแบบนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะขึ้นขึ้นอยู่ตัวคุณเองนะครับผมแล้วก็ตัวทีมงานเขาจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวส่วนนี้นะครับ เขาจะแค่จัดการตามที่เราโหวตนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ decentralized นะ อย่างหนึ่งก็คือแต่เขาทำอย่างหนึ่งเพื่อ คงสภาพนะครับผมของตัวไอตัว DAO ของเขาไว้นะครับ ก็คือการล็อก pair นะครับผมคือไอเหรียญที่ล็อกเนี่ยมันจะมีเหรียญที่ล็อกอยู่แบบเต็มๆอยู่นะคือเหรียญที่เป็นเหรียญหลักของเขาอะคือถ้าเขาไม่ล็อกเหรียญพวกนี้ไว้นะครับ มันเป็นเรื่องแน่นอนนะครับว่ามีปัญหาแน่ๆนะครับ Doggy Dao แต่ไม่มีเหรียญตัวเองนี่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดบัดซบมาก สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือไอชิโบชิ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับที่น่าสนใจคือคนที่ถือ NFT ชิโบชินะครับผมก็จะได้ส่วนแบ่งในส่วนนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าคุณเอามา ทำกับตัวนี้ไว้นะครับผมก็คือการที่เข้าตัว liquidity pool นะครับ ก็จะได้รับส่วนแบ่งไปนะครับผมนี่ยังเป็นส่วน beta นะ อาจจะมีอะไรติดขัดบ้างนะครับผม แน่นอนที่สุดว่าการโหวตนั้นคือคุณก็ต้องรับรู้ด้วยนะคุณต้องใช้ bone ในการโหวตนะครับผมคือคุณเอา bone มานะครับผมแล้วก็เอามา stake นะคุณก็จะได้ vote power มานะครับแล้วไอ้ vote power ที่ว่าเนี่ยก็คือเอาไปใช้งานนะครับผม ไม่คิดว่าน่าจะมีอะไรยุ่งยากกว่านี้นะสำหรับตัวผมนะหรือสำหรับคนที่จะเอามาใช้งานนะครับผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะใช้งานกันได้ไม่ยากเกินจนเกินไปนะครับผม สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องรับรู้ก่อนนะครับว่าเออถ้าคุณจะอยู่ในรอบนะครับผมแรกหนึ่ง สอง สามนะครับผมในอนาคตคุณก็จำเป็นที่ต้อง ฝาก bone ไว้ยาวๆนะเพื่อการโหวตนะครับผมที่คุณอยากจะโหวตนะแน่นอนที่สุดว่าการโหวตนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะในการโหวตนะครับผมหรือในอนาคตคุณอาจจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากการโหวตเลยแม้แต่น้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เป็นข้อ ทั้งเป็นข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบเหมือนกันนะครับผมเนื่องจากเราไม่รู้ว่าคนที่ เรามี power พอจะโหวต ไปในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมประมาณนั้นครับคร่าวๆครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในการใช้งานเดี๋ยวผมจะลองมาใช้งานให้ดูนะครับเนื่องจากว่าผมไม่เก็บ bone ไว้เลย <laughs> เออนี่อันนี้คือความเป็นจริงนะผมไม่เก็บ bone ไว้เลยผมเก็บแต่ชิบะอย่างเดียวนะครับผมซึ่งตอนนั้นเหรียญ อาร์ เอส กับเหรียญ bone ราคาก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับในตอนนั้นนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ